Hey kid, watch out there, don't think twice, it's only blood. Another condiment full of scares, life alone should have been given says. Hey, what's up, kid, prick your eyes. Lay your wisdom teeth under the pillow. You're mine. Hey kid, watch out there, don't think twice, it's only blood. Another condiment full of scares, life alone should have been given says. Hey, what's up, kid, prick your eyes. Lay your wisdom teeth under the pillow.
สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับและวันนี้เรามาในเกมที่ชื่อว่า Incredibox นั่นเองครับผมและ mod นี้ครับ เป็น mod ที่ดี เพราะและก็สุดยอดที่สุดเท่าที่ข้าพเจ้าเคยฟังมา มันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าข้อและ mod นี้มันเป็นของใครวะเอาล่ะเดี๋ยวไปตอบคำถามน้องๆกันดีกว่านะ ตอบคอมเมนต์น้องๆครับผม ก่อนอื่นเลยครับ mod นี้นะครับถูกสร้างมาโดยคุณ Slap Bleed นะครับผม Slap Bleed นะ Making Banger with My Body ช่วยกันทำเนี่ยมีอยู่สองโปรเจกต์ที่เขาเคยทำมานะเอ่อ Incredibox Tragic Breakout นะครับ Parody นะตัวนี้นะครับ เอามาเผยแพร่เมื่อ สาม เดือนที่แล้วนะครับ ในเว็บของ Korea World นั่นเองนะ แต่อันนี้นะครับเพิ่งมาประมาณสัก สอง วันมั้งนะครับ ตัวนี้นะ Colorbox นะครับ Parody Mod นะครับ Mustard เอาล่ะ mod นี้จะเป็นยังไงไปลุยกันเลยครับ โอ้โห โอ้โห มาก็มันเลยเว้ยเฮ้ย อือหือนี่ฮะ ไอ้ยะ Colorbox Mustard Parody Mod อือหืออย่างมันน้องๆ ดูสิ ขนาดยังไม่ได้เล่น นี่ โอ้โห ดูครับ บอกแล้วนะว่า เออ มันเยอะจริงว่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ่อ มียี่สิบยี่สิบห้าตัวนะ ปกติมันจะมีอยู่ยี่สิบใช่ไหมคอมพิวเตอร์นี่คืออะไรวะ โอ้ อ๋อ นี่น่าจะเป็นเอ่อ reference เขาใช่ไหม อ่า photo album reference นี่มีใครบ้างที่ช่วยในการสร้างอะไรประมาณนี้แหละนะ เออ โอเค ไปเราลองไปดูนะครับว่า ยี่สิบห้า เสียงเนี่ยจะเป็นยังไง เริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยแล้วกันนะ ไอแว่นตัวนี้ เฮ้ย อ๋อ ยิ้มทุกตัว โอเค ก็เป็นบีทธรรมดา อ่า โปะ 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 อ่ะ โอเค ตัวที่สอง เอ่อ อะไรวะเนี่ย ผลไม้ เฮ้ย ไม่ใช่ ยายป้าคนนี้ใครวะ เฮ้ย แหมป้าซูโม่คนนี้ อืม ทำมากๆ ป้าแกก็หน้าตา เริ่มเหนื่อย เออ เฮ้ย แอนิเมชันทำดีน้องๆ สวยนะ เออ ตัวที่สามนี่น่าจะเป็นมัสตาร์ดนั่นแหละนะ ตามชื่อ mod เลย ฟึบ นั่น อ่า เป็นการ <laughs> บีบมัสตาร์ดเนี่ยนางคนนี้นะ เออ โอเค ตัวที่สี่ เอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย จาน ฉาบแฉออกลอง โอเค เป็นกลองชุดนะ เออ ตึบโต๊ะตึบตึบตึบโต๊ะตึบตึบโต๊ะตึบตึบมีไม้ด้วยนะแหม โอเค เราจะไปอย่างรวดเร็ว ตัวที่ห้าเฟืองฮะ เฮ้ย อันนี้มัน My Singing Monster วะ ตัวอะไรวะ มันชื่ออะไรนะ นึกชื่อมันไม่ออก ที่อยู่ Ethereal Workshop อะครับ เออ ผมว่าแรงบันดาลใจแน่นอนเลยตัวเนี้ย เฮ้ย ใช่ ไอตัวเนี้ยมันใช่ชัดเลย เออนะ โอเค เอ่อ ตัวที่หกครับ นี่เป็นป้ายห้ามวะป้ายตกใจนะ เออ เฮ้ย อันไหนมันนะเนี่ย อืม สีสันก็มันอยู่แล้วนะครับ มอดนี้นะ เป็นสีเหลืองแบบมัสตาร์ดนี่ครับ ไประเบิด โอ้โห อืม เป็น beatbox ครับ เนี่ย ไม่ธรรมดา โอ้โห แอนิเมชันบอกเลยว่าเฟี้ยว อันนี้เครื่องปั่น ใช่ไหม Yellow อือหือแม่เป็นแนวตืด อือหือ ตัวนี้ เฮ้ยชอบว่ะ อ่า นี่น่าจะเป็นพวกเอฟเฟกต์อะนะ เออ โอเค ปึ๊บ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย เป็ด ไอหมอนี่บีบบีบคอเป็ด เออ เจริญพร อ่ะ แว่น อันนี้ดวงตา ดวงตานี่ยังไง โอเค เอ้ย ไอ้นี่มันเป็น เอฟเฟกต์หรือเปล่าวะ มันเป็น beat หรือมันเป็นยังไงวะเนี่ย มันเรียงตามมันหรือเปล่าพี่จิ๊บไม่แน่ใจนะ เดี๋ยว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 เราลองปกติพี่จิ๊บจะต้องทำอย่างนี้ดีกว่าลืม เอาเราฟัง beat ทั้งหมดดูนะว่าน่าจะใช่นะ beat โอเค นี่จะเป็น beat ทั้งหมดนะฮะ ดู beat ทั้งหมดก่อนนะ มา เออใช่ อันนี้น่าจะเป็น beat ฮะ โอเค เป็นเพลงจังหวะประมาณเร็วประมาณหนึ่งฮะ นี่ Mustard โอเค เดี๋ยวเราไปดู เอ่อ เอฟเฟกต์หน่อย อ่ะ เอฟเฟกต์ดูซิ โอเค เฮ้ย นั่นเนี่ย มันเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย เออว่ะ นี่ขนาดไม่ได้ mix นะเนี่ยยังมันเลย <laughs> โอเค ด้านล่างเลยครับ น่าจะเป็นเมโลดี้ เดี๋ยวลองไล่ทีละตัวแล้วกันนะ ขนมปัง มาแล้ว นี่ฮะ นั่นเนี่ย แซนด์วิชนะ ฮอทดอก เออ ออกแนวเกมแปดบิตนะเนี่ย อ่ะ โอเค เฮ้ย มันอยู่นะ เอาตัวถัดไป โอ้ หมอนี่ใครเนี่ย หัวแหลมจ้ะ นั่นแหละ มีการบิดโน้ต เออ ใส่ดีเลย์นิดนึงฮะ หูฟังน้องๆ อย่าลืม อ่า โอเค ถัดไป ดอกไม้ เฮ้ย น้องผึ้ง โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เสียงนี้ตัวนี้ดี น้องๆ หยิบหูฟังมาใส่ครับ เป็นเสียงกระพือปีกนะ โอ้โห เฮ้ย ทำดีว่ะ คนทำซาวอ่ะเก่งบอกเลยนะ มอดเนี้ย เออ โอเค ตัวที่สี่ครับ หัวกะโหลก เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งอีกแล้วอ่ะ โอ้โห อือหือ เพลงมันซะด้วย โอเค ตัวที่ห้า นี่ตัวนี้ฮะ อื ฟังการโซโล่กีตาร์ซะก่อน โอ้โห เฮ้ย ดีอ่ะโอ้ยสไตล์ฟังแล้วเพราะ อืม ฟังแบบลื่นไหล เราลองดูนะครับ เอฟเฟกต์ทุกตัวจะเล่นเป็นอย่างไร ไปฟังกัน mod นี้ Mustard ฮะ โอ้โห เฮ้ย โคตรดีอ่ะ โอ้โห เหมือนเกมอะไรสักอย่าง เจ๋งว่ะ เอาไอ้นี่ออก ถ้าจะฟังเพราะๆนะ อ่ะ ออกไป อือหือ เพราะเพราะเพราะ กีตาร์ตัวเดียวนี่คือดีเลยว่ะ โอ้โห อ่ะ โอเค สุดท้ายนะครับ ไม่ยังไม่สุดท้ายยังมีอีกห้า ยังมีแถมอีกห้า อันนี้เป็น voice นะ โอเค เริ่มตัวที่หนึ่งฮะ โอ้ Apple Summer Mustard โอ้ย เฮ้ย เจ๋ง เฮ้ย ตัวนี้เจ๋งว่ะ อืม โอเค ตัวที่สอง ไอศกรีมฮะ อ้าวนางหนูนี่ เพราะว่าพับเกอร์ปะเนี่ย เฮ้ย Don't understand เฮ้ย เจ๋ง เฮ้ย น่ารัก โอเค ตัวที่สามครับ เอ้ย ไอ้มนุษย์ขายฮอทดอกคนนี้ หน้าตามันน่ากลัวจังวะ
Hey, you kid, what you got there? Don't think twice, it's only
อื้อหือ
another condiment that's full of scares.
ถ้ามาขายให้ น้องๆแบบนี้
Level up, shut up and
จะซื้อไหมเนี่ย
says. Hey, what's up, kid? Prick your eyes. Lay your wisdom teeth under the pillow.
เฮ้ย แอนิเมชันทำอย่างดี
You're mine. Hey, you kid, what you got there? Don't think twice, it's only
โอ้ ไอหมอนี่มาขายฮอ ทดอกให้เด็กๆครับอืม
another condiment that's full of scares.
หน้าตาโคตรน่ากลัว ตัวถัดไป อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไอหมอนี่คืออะไรเนี่ย ทีวีเหรอ <laughs> อะไรของมันวะเนี่ย โอเค ตัวสุดท้าย มิสเตอร์คนนี้ อื้อหือ <laughs> อย่างฮาเลยวะ ปากสั่นด้วย โอเค มา ฟังเสียงร้องด้วยกันทุกตัวจ้า
Watching out
ไอหมอนี่บัง
don't leave her. Another condiment full of scares. Life alone should have plenty of says. Hey, what's up, kid? Prick your eyes.
โอเคเว้ย ไม่ตีกันว่ะ ดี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  อันนี้ดีนะ ม็อดนี้ดีนะ
Watching out there, down to my
อืม คล้ายๆมาสเตอร์ตัดด้วยวิดีโอ
Life alone should have plenty of says.
<laughs>
Hey, what's up, kid? Prick your eyes.
โอเคคือดี คือดี คือดี เอาละและสุดท้ายเลยครับ แถวด้านล่าง พี่จิ๊บไม่แน่ใจว่าไอเนี้ยมันคืออะไรนะ เดี๋ยวลองดูครับ ไม่รู้จะใช้คำบัญญัติว่าอะไร เฮ้ย เฮ้ย แมงอะไรวะ บ้าไปแล้ว นี่มันหลุดคำว่า Incredibox ไปแล้วนะน้อง อย่างเจ๋ง อันนี้น่าจะเป็นตัว special ครับ เฮ้ย เราเราสามารถเอาตัวอะไรไปใส่ได้ไหมวะ ขอ ขอลองหน่อยนะ เฮ้ย ขอลองหน่อยได้ไหม อีหนู อ่ะดีดกีตาร์ให้เขาฟังหน่อย ได้ไหม มันจะ มันจะได้ไหม เฮ้ย อย่างเท่ โอ้โห เค ขอยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยว่ะม็อดนี่ว่ะ เอ้ย ดูดิ อ่ะ ซิมสัน ตัวที่สอง special ว่าไง โอ้โห เกินไป พี่ก็โซโล่ซะเต็มที่เลยนะ โอ้โห แล้วมันเอาตัวอื่นไปใส่ได้เหรอวะ อ่ะ ได้ไหม เออ ได้ว่ะ โคตรเจ๋งอะ โอ้ เฮ้ย แค่ โอ้โห โคตรเท่เกินไปแล้วน้องๆเอ้ย นี่มันไม่ธรรมดาแล้วว่ะ ม็อดนี้อ๋อ ถึงได้บอกว่าเป็นม็อดที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา เออจริงเว้ย อ่ะ ลองดูครับ ตัวที่สาม special เอา ไอหมอนี่ โอเค เข้าใจละ พอดีเองใส่สองตัวแรกไปสุดเลยใช่ไหม ไอ้นี่ไม่รู้จะทำอะไร โอเค ซาแปดบิต อ่า ตัวนี้ เครื่องหมายอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ อะไรวะ slap slap flat flat เออ เออ มันคือ flat อืม โปรแกรมเก่าๆนะ flat เออ ก็ ก็แอบมันอยู่นิดนึง อ่า เอาแล้วก็ by cover สามแฉกใช่ไหม เฮ้ย ไอ้บ้าตกใจ ฮะ Note like this is hitbox R Jackie oops ไอ้บ้า ไอ้มา อือหือ ขำตลก ไอ้เวน เฮ้ย ลอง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  เออ ไม่ไม่ลองละเอาจริงเลยครับ เดี๋ยวเราลองใส่ตัว special ทั้งหมดดูนะว่ามันจะเป็นยังไงวะ มา มา เออ เอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห เฮ้ย ไม่รู้จะ mix ยังไงน้องๆ บอกเลยนะว่ามันเยอะไปหมดเลยครับ เอาละเราจะ mix แล้วนะทีนี้ เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะครับ อืม ไม่รู้จะ mix ยังไง ไม่รู้จะ mix ยังไง คือจะบอกว่า ตัวละครเนี่ยมันมันเยอะแล้ว แล้วแต่ละตัวบางตัวมันมีซาวกลองอยู่ในตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมัน mix ยากอยู่นะ ที่จะทำให้มันเพราะนะครับ แต่เอาตามความชอบของเราแล้วกันนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ น่าจะเป็นอีน้องนี่นะ เนี่ย เราชอบซาวนี้ว่ะ เออ เออ แล้วกลองได้ไหมกลองได้ไหม อ่ะเราใส่กลอง ลองใส่กลองทั้งหมดนะ โอเค My Singing Monster ออก อ่ะ นี่ สองตัวนี้ก็แจ๋วแล้วนะเนี่ย อ่ะ ถัดไป เอฟเฟก อ่ะ ไม่เข้าแล้ว เอฟเฟกต์พวกนี้ไม่เข้าแล้ว โอเค ไม่เข้าแล้ว อ่ะ ต่อไป เมโลดี้ เออ เฮ้ยเหมือนเกมเลยว่ะ ซาวออกแนวดิจิตอล Amazing Digital เลยนะเตอร์คัตเลยนะเออ เออ อันนี้ก็ดี อ่ะ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะลองดูดิถ้าเป็นตัวร้องอ่ะ เออ
Hey, what's up, kid? Prick your eyes.
เฮ้ยโอเคอยู่นะเว้ย
Hey, kid, wash your bed, open twice,
ไอ้หนูนี่ออก
Another condiment full of scares.
เออมันตีกันมันตีกัน
Hey, what's up, kid? Prick your eyes.
อ่ะแล้วใส่ตัวที่พี่จิ๊บชอบ หมอนี่
Wash your
โอ้โห
another condiment full of scares. Life alarm should have
เฮ้ยดี ซิมสัน ลูกพ่อจัดไป เฮ้ยโอเค เอาล่ะประมาณนี้ครับพี่จิ๊บ mix ประมาณนี้นะ ต้องบอกว่า mod นี้คือดีว่ะ เพลงคือดีแล้วแอนิเมชันคือโคตรดี เออแปลกประหลาดครับหลุดจากคำว่า Incredibox ไปแล้วนะ เออ นะครับ ดีเกิน โอ้ ไม่รู้จะให้คำบัญญัติแต่ยาง <laughs> บัญญัติว่าอะไรยังไงเลยเพราะว่า สิบเต็มสิบอ่ะเออมีร้อยเต็มร้อยครับโคตรดี มอดนี้นะ ทำดีมาก มีไม่รู้จะชมยังไงฮะ <laughs> มีแต่อวยอย่างเดียว เอาละประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากลองไปเล่นเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับมอดนี้นะ Mustard เนี่ยครับ Color Box ใช่ไหม Colorful Color Box อะไรสักอย่างนะ ดีจริงๆ โอเคเดี๋ยวพี่จิ๊บจะ mix แล้วก็ลากันไปครับ กับ mod นี้นะดีจริงดีจริงอะไรจริง เออ ไปละวันนี้ นี่อันนี้เปลี่ยนจังหวะเป็น beat ดิสโก้ โอ้อันนี้ก็ดี ดีไปหมด โอเค ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB Gamer ไว้ด้วยนะสำหรับ อ่า Incredibox นะครับเพราะจริงๆครับ mod นี้นะ คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า ของดีเจอของดีแล้วเนี่ยนะของดีจริง